สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าข้อยสิหมกปลาอันนี้เนาะค่ะเนาะ หมกปลา หมกปลาอีหยังล่ะเดี๋ยวก่อนข้อยคิดก่อนพี่น้องปลาดอลลี่เนาะค่ะพี่น้องข้อยสิหมก ใส่หน่อไม้เนาะค่ะแล้วก็มีผักอีตูคือกันกับ หมกปลาทั่วๆไปนี่เครื่องที่ตำแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะพี่น้อง เอาปลาลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอาเครื่องลงพริกเนาะค่ะ พริกที่ตำแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ตำแล้ว หน่อไม้ นี่หน่อไม้ข่อยไปเอามาซื้อมาจากตลาดเมื่อวานข่อยซื้อเป็นหน่อมาเด้อพี่น้องข่อยก็เอามาสับเนาะ มาสับ แต่บ่ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อใส่พอ บ่ใส่น้ำยะนางเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ไปประมาณนี้นะคะพี่น้อง จะได้สิเฮ็ดจักสองหมก สองหมกสามหมกก็ว่าไปนะพี่น้อง หน่อไม้ก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวเอาไว้แต่ซุปนะคะพี่น้องเนาะ เอาไว้ซุป ใส่เครื่องแล้วบาดนี้พี่น้องจ้ะ <coughs> ใส่ใบแมงลักลงไป พี่น้องใบผักอีตูข่อยก็ปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อขึ้นเอง ปลูกเองอยู่กระถางนะคะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ปลูกเองต้นหอมนะคะพี่น้อง <laughs> ซื้อเอา ใบมะกรูดก็ของตัวเองด้วยพี่น้อง ใบมะกรูดก็ของอยู่ของเจ้าของเองนะคะนี่ อยู่ต้นได้หลายพี่น้อง ปงปงปง ใส่แนวแซ่บลงไป หนึ่งบวงนะคะพี่น้องใส่รสดีลงไปนะพี่น้อง อย่างละเล็กละหน่อยนะพี่น้อง ขาดบ่ได้คือคุณปลาร้านะคะพี่น้องใส่เข้ากัน นิดหน่อยนะคะ สองบวง น้ำตาลแล้วแต่ผู้ชอบนะคะใส่ไปจักหน่อยนะคะพี่น้อง น้ำปลา เนาะค่ะพี่น้องจ้าให้ใส่เครื่องครบแล้วก็ยั่วเลยค่ะพี่น้องจ้า ยั่วเลย ตำเลยค่ะพี่น้องจ๋า หอมค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวก็จะหมกเนาะพี่น้องสิได้จักหมกเนาะ นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่ปลา ปลาสวายมีแต่เนื้อๆนะคะนี่หมกประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักพริกหลอจักหน่อยเด้อพี่น้อง พริกข้อยก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่อัน ไปหมกไปย่างละไอ้หมก ละเม็ดนะคะหมกละอันเม็ด ค่ะพี่น้องใบตองเพิ่นก็สิอยากสวงหน่อยในเด้อพี่น้องเขาก็ เฮ็ดหมกใหญ่ ค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกสวงน้อยก็ไม่เป็นไรนะพี่น้อง ตามเฮามีนี่ล่ะ ประมาณนี้นะพี่น้อง สวงมาหน่อยพี่น้องจ้า บ่ค่อยงามดอกค่ะพี่น้องประมาณนี้สวงน้อยก็สิบ่ค่อยงามเนาะ บ่ค่อยสวงใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ หมดพี่น้องให้เขาหมกแล้วก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจักหมกสิประมาณ3หมกล่ะพี่น้อง ประมาณ3หมก ใส่ต้องทั้งยาวเลยนะพี่น้อง ตัวเอียงๆเนาะพี่น้อง ถ้าเอาไปตองใส่เพิ่นก็จะบ่ถึงนี่ล่ะพี่น้อง ก็จะบ่ถึงนะคะพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ พี่น้องจ้า พี่น้องจ้าได้สามหมกเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวจังสิหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จ้าหมกปลาดอลลี่ใส่หน่อไม้ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้องว่ามันสิสุกบ่เนาะค่ะเนาะ ปาดเป็นตาแซ่บได้เป็นได้สามหมกพี่น้องจ้าเนาะค่ะ ไปเปิดเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวเอาลงมานี่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะว่า มันสุกบ่นะคะ สุกไหมนะคะพี่น้องจ้า สุกบ่สุกบ่ ปลาดอลลี่ ใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ปาด น่าสิสุกแล้วพี่น้องเนาะ บักพริก ปาดสุกพี่น้อง ใส่หน่อไม้เนาะค่ะ หอม เป็นตาแซ่บคักพี่น้องโอ้แซ่บเดี๋ยวซิมก็ได้พี่น้องเด้อ แซ่บคักพี่น้องค่ะ แซ่บ อร่อย แซ่บ หมกใส่หน่อไม้เนาะค่ะ บ่ใส่ยานางเนาะค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งไข่ๆเนาะ